การันตีเห็นกับตานางเอกดังคนนี้ตัวจริงสวยอย่างกับนางฟ้า เป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวสวยอย่างอาย ปรียานัฐ ปะติเตอาย นักแสดงสาวชื่อดังที่มีผลงานโดดเด่นมากมาย โปรไฟล์เลิศแถมสวยและน่ารักจนมีแฟนคลับทั้งรุ่นเล็กและรุ่นใหญ่ชื่นชอบจำนวนมาก ซึ่งนอกจากที่เราจะเห็นผลงานของสาวอายผ่านจอแก้ว ก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวชมภาพสวยๆได้จากอินสตาแกรม @priya.ai ซึ่งวันนี้เราได้รวบรวมภาพสวยๆแซ่บๆของสาวอายมาให้ชมกัน ภาพในจอหลายคนชื่นชมความสวยของเธอแล้ว ก็พบว่ามีชาวเน็ตคนหนึ่ง มายืนยันการันตีความสวยของเธอ ที่บอกว่าตัวจริงน้องสวยมากเห็นกับตา ซึ่งสาวอายก็ตอบกลับว่าเห็นมากับตาเลย นอกจากนี้ก็มีอีกหลายเสียงยืนยันว่าตัวจริงของสาวอายนั้น สวยตาแตก นับว่าเป็นดาราสาวอีกหนึ่งคนที่สวยทั้งในจอและนอกจอเลยจ้า